วันนี้น้องจะพามาดูกระบะตู้ทึบนะคะ สต็อกแน่นๆเลยนะคะ ใครที่มองหารถบรรทุกไว้ใช้งานนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ รับประกันโครงสร้างทุกคันนะคะ ฟรีตู้ทึบ2เมตร10นะคะ ให้กับพี่ๆแฟนเพจของเรานะคะ ออกรถ0บาท ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอน ฟรีค่าประกันภัยนะคะ แล้วก็มีขับฟรี 60 วันนะคะ รับประกันหลังการขาย 90 วัน รับประกันเครื่องยนต์เกียร์ 1 ปีเต็มนะคะ ให้กับแฟนเพจของเรานะคะ รถของเรานะคะก็จะมี 2 แบรนด์หลักเลยนะคะ อีซูซุ แล้วก็โตโยต้านะคะ มีเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2013 เลยนะคะ ใครมีงบผ่อนน้อยนะคะ สอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้เลยนะคะ ออกรถ0บาทฟรีทุกค่าใช้จ่าย จัดไฟแนนซ์ฟรีให้ถึงที่ ส่งมอบรถฟรีให้ถึงที่เช่นกันนะคะ รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอน ใครสนใจเช็คเครดิตเตรียมเอกสารรอที่บ้านได้เลยค่ะ รถสวยรับประกันโครงสร้างนะคะ